จะบอกว่าวันก่อนนะครับให้เด็กทำโจทย์ข้อนี้แล้วเด็กอ่านคำคำนี้แล้วพี่ป๊อปฟังแล้วตลกมากเขาบอกว่าร้านค้ามีสมุด14กุรุตมีสมุด14กุรุตปัจจุบันไม่ออกข้อสอบแล้วแหละคำโบราณเกินไปแต่วันนั้นเด็กอ่านว่ากูรุสโอ้โห กูรุสอย่างกับภาษาอังกฤษนะครับฟังทุกคนมาดูก่อนว่า1กุรุตคืออะไรนะครับ1กุรุตเป็นภาษาที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ มันคือ12โหลครับเด็กๆมันคือ12โหล เพราะฉะนั้น1โหลมี12ชิ้นก็เป็น12คูณ12ชิ้น นะครับ12คูณ12ชิ้นนะครับข้อนี้เขาบอกว่าร้านค้าเนี่ยนะครับมี14กุรุตกับอีก3เล่มคำว่ากับก็คือบวก นะครับกับก็คือบวกอีก3ชิ้น นะครับอีก3เล่มถามว่ารวมแล้วเนี่ยมีสมุดกี่เล่มเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากมันเป็นการแค่ทดสอบหนู2เรื่องเรื่องแรกรู้จักหน่วยหรือเปล่าเรื่องที่2คิดเลขถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มเลยมีสมุด ก็จะเป็น14กุรุตนะครับ1กุรุตมี144เล่มนะครับ144เล่มเพราะฉะนั้นแล้วก็กับอีก3เล่มก็บวกเข้าไปอีก3นะครับก็คูณเลขเอานะครับคราวนี้เวลาคูณเลขเนี่ย อันนี้สดนะต้องบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยคิดสดตลอดเวลามันก็คิดตรงๆได้นะเด็กๆ144คูณ14พี่ป๊อปเป็นคนไม่ค่อยชอบทดเลขเพราะฉะนั้นพี่ป๊อปเปลี่ยนใหม่ได้ไหมพี่ป๊อปเลยเปลี่ยนเป็น7คูณ2คูณ144บวก3แล้วพี่ป๊อปเอาคู่นี้มาคูณกันก่อน มันได้288เลยเป็น7คูณ288บวก3ความขี้เกียจเนี่ยเข้าครอบงำจิตใจพี่ป๊อปก็บอกว่าเด็กๆครับเดินไปบอกพ่อแม่นะว่าพี่ป๊อปสอนบอกว่าถ้าอยากเป็นคนเก่งเลขเริ่มจากเป็นคนขี้เกียจก่อนขี้เกียจคืออะไรไม่ใช่ขี้เกียจทำโจทย์แต่ขี้เกียจที่จะคิดถึกๆครับไม่อยากเป็นไอ้ถึกเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีโกงนะโกงยังไงให้มันดีที่สุดไม่รู้เหมือนกันนะครับมา7 8 56มาทดเลขในใจกัน7 8 56ใส่6ทด5 7 8 56 56ทด5เป็น61นะครับใส่1ทด6 7 2 14ทด6เป็น20นะครับบวก3ตอบ2019เล่ม แหมยังก็เป็นปีโควิดเลยเนาะ2019โควิด -19 เห็นเลข2019แล้วสยองนะครับโอเคนะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ